งงเลยว่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ดูดิ เมื่อไหร่ ที่ไหนที่ไหน บอกพ่อได้ที่ไหน โอ้โหโอ้โหใครนั่นดูดูดูนั่นใครอะนั่นใครอะ
ธนชาติจักคู่
อะไรนะ
ธนชาติจักคู่
ธนชาติเป็นคนยังไงบอกสิ
ธนชาติเป็นคนต่อย
ฮะเป็นเปื้อยเป้เหรอ
ธนชาติเป็นคนต่อย
เป็นเปื้อยเป้ไหม
ไม่ใช่
เอาแล้วธนชาติคือใครอะ
ธนชาติคนโดนต่อย
ใครอีกวะ
ธนชาติวิชาดงโดนต่อย
โอ้มีกันอีก มีอะไรดีๆอีกไหม
ฮะ
มีอะไรดีๆจะโชว์อีกไหม
มันมี พอเนี่ยที่ไม่เจ็บเลย
อะไรเหรอ ดูดิอะไรวะ
ตำรวจปิดการไว้
หลังเกิดเหตุที่ไหน โอ้ไม่ชอบเลยพ่อไม่ชอบเลย
ไม่คือเทนะ
ไม่รู้สิพ่อไม่ชอบอะไรกันแบบนี้น่ากลัวพ่อไม่ชอบเลยวะ ธนชาติอีกแล้วเหรอ อดีตอะไรนะ คงมืดพระแสงอ๋อธนชาติ
ธนาชาติวิชาลุงเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
ธนาชาติวิชาลุง
อันนี้เควสไกลนี่เควสไกลนี่
เฟซพ่อเบา
โอ้
จะและนี่ เฟลูกา และนี่ บ้านพ่อบาหมดเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยไปนั่งดูดูดิไปหาข้อมูลมาที่ไป ไอ้เป้เพื่อไอ้เป้อะนี่ใครนี่ใครนี่ใคร นี่ใครดวงจันทร์ด้วยโอ้โหนามสกุลพุ่มพวงดวงจันทร์สวยไหม
สวยบ้าอะไรล่ะ
โอ้ ชอบเปล่าชอบเปล่า
ชอบอะไรล่ะ
ชอบไหมชอบไหม
ไม่ชอบอะไรล่ะตัวเองทำปีเหมือนลูกเลย
โอ้โห โอ้แล้วคนดำชอบไม่ได้เหรอคนขาวคนสวยคนดำชอบไม่ได้เหรอ อะไรอ่ะ
เอา
โอ้โห
คนดำต้อง
คนก็คือคนนี่ ใครอะป้าเหรอป้าโอ้มา
เอา เพราะ
ทำอะไรวะหนามาตัวนั้นเอาอย่าเลื่อนอย่าเลื่อนโอ้โอ้ดูเดี๋ยวกลับมาดูที่พ่อดูพระโอ้พระมีกางเกงด้วย โอ้พระใส่กางเกงโอ้โหพระมีถุงเท้าโอ้ มีด้วยเหรอพระ มีด้วยพระที่ไหนลูก เด็กเด็กเด็กอะไรนั่นโอ้โหอลังช้างเลยเนาะใครนะใครนะ เด็กม.5 อลังช้างโอ้โห อาหา บาราฮับบาราฮับ
เด็ก ป.5อะไรอ่ะ
นั่นล่ะเขียนอยู่ม
เด็กป .5 มาเจอกับเด็กป.อนุบาล3อนุบาลของฟัก3เนี่ยนะ
.5 เออ
จะต่อยแม่งเลย
เอาต่อยใครอ่ะ
ต่อยไอ้สองคนเนี้ย
อ๋ออย่าไปทำมันเลยเดี๋ยวเวรกรรมมาตามมันเองเลยมันเป็นคนไม่ดีคนก็รับกรรมเวรไปเองอ่ะเอาเลื่อนต่อไป ดูดิดูดิ นั่นใครอีกอะพ่อไม่รู้จักวะ โอ้โหใครไม่รู้นั่นเพื่อนแม่เหรอ
อ๋อการดูแลนี่เพื่อนแม่เจี๊ยบ
อ๋อชื่ออะไรวะ เสร็จจะแดงแป๊บๆเลย
ข้าวเมดูตา
อ๋อ ไม่รู้จักเพลง
อะไรวะ
อ๋อคนดีคนดีคนดีนี่คนดีพอรู้จักในบุษกายทอกนี่คนนี้มันมาคุย เขาคนไม่รัก
เฮ้ยบอแล้วแต่ห้านี่ว่า
เออเอาดูเองดิดูเองนี่จับเลยจับเลยนู่นเด็กดูเด็ก